บิ๊กโจ๊กก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเมื่อไป บิ๊กต่อเรียกเข้ามาพบนะแล้วก็มีการไปขอโทษกันนะนั่นก็คงจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น อย่างไรก็ตาม เรื่องภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้นตอมาจากพลเอกประยุทธ์วางยาไว้นะครับเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง แต่ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จนะซึ่งผมบอกไว้แต่แรกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหา นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ นะฮะถ้าปล่อยให้บานปลายก็จะวุ่นวายแต่ตอนนี้ ทั้งสี่เหล่าทัพ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจ ตอนนี้มีความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันแม่นยำในยุทธศาสตร์นะรับรองยืนยันฟันธงนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนทุกคน ชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะก็เป็นเรื่องของบิ๊กโจ๊กนะบิ๊กโจ๊กคราวนี้นะมีการชื่นมื่นฮะ ระหว่างผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกินข้าวเที่ยงกันเป็นวันที่สองฮะที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเข้าทำงานแล้วก็ได้เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีนะครับเศรษฐาทวีสินสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตำรวจได้มีการพบเจอกันนะฮะ และที่น่าสนใจคือเรื่องของทนายความ
นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นการพบปะกันธรรมดา นะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นมิติใหม่ในการทำงาน นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็น ผิดปกตินะครับ เราทำกันอยู่แล้วนะครับ ในภาคส่วนอื่นเขาก็ทำกันอยู่แล้ว ถ้าไม่มีการพูดคุย ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากกว่า นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องเป็นอะไรที่เป็นทางการมาก นะครับ ไม่ต้องมีการเตรียมงานนะครับ แล้วเป็นการกระตุ้นให้ทุกคนรวมรวมรวมทั้งตัวผมเองด้วยว่าข้อมูลต้องพร้อม นะครับ ต้องมีการเตรียมตัวให้ดีตลอดเวลา นะครับ จะได้ไม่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 ต้องมีเวลาเตรียมตัวสองสามวันก็บอกเช้าก็มาบ่ายได้นะครับ บอกบอกเช้าก็มาบ่ายได้ บอกเช้าก็มาสายได้ นะครับ ตรงนี้ก็ก็อยากให้อยากให้ ผู้ร่วมงานทุกท่านหัวหน้าหน่วยงานเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะครับ แล้วก็ ไม่ต้อง ซีเรียสมากนะครับ มาพูดคุยกันมาคุยกัน ถ้าเกิดไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็กลับไปหาข้อมูลกันมา
นโยบายวันนี้มันมีอะไรบ้าง ไม่ได้กำชับครับว่า ก็นโยบายวันนี้เราจะทำอะไรก็เลย เลยมานำรายงานให้ท่านก่อนครับ
รวมถึงรายงานในเรื่องของบิ๊กโจ๊กด้วยไหมคะ
ไม่ไม่มีเลยจบไปแล้วครับ
ท่านได้ถามท่านท่านนายกก็ไม่ได้ถามอะไรใช่ไหมคะปัญหาที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ถามเลยครับเอาเฉพาะที่นโยบายเร่งด่วนที่จะทำให้
นโยบายเร่งด่วนที่ท่านนายกอยากให้ทางท่านผบตรตรงไหนคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไว้รอพี่ประถาไปไปนั่นทีเดียวดีกว่า ตอนพี่แถลงบ่ายทีเดียวนะหลังจากประชุมนะคะ
แถลงบ่ายนี้เหรอคะ แปลว่าท่านมาแจ้งท่านนายกรายงานในสิ่งที่จะแถลงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับท่านท่านท่าน
ค่ะ
นะผมผมไม่มีคดีอะไรก็เป็นเรื่องของลูกน้องแปดคน
ครับท่าน
นะส่วนลูกน้องแปดคนเอ่อเขาจะไปเขาก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะครับนะแค่นั้นเองนะ
ครับท่าน เรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์อ่ะครับท่าน
ผมไม่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะต้องต้องไปถามทนายเขาเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องแล้วการดำเนินการทั้งหมดเป็นเรื่องระหว่างตำรวจแปดคนกับทนาย
ท่าน ถ้าท่านจะถอนทนายอนันต์ชัยเนี่ยบิ๊กเซอร์ไพรส์ก็จะไม่มี
ไม่ไม่วันนี้ผมยังไม่ได้แต่งทนายเลยผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้แต่งทนายเลย
แสดงว่า แสดงว่าอนันต์ชัยก็ไม่ได้เป็นทนาย
ผมผมยังไม่ได้เซ็นใบแต่งทนายทั้งสิ้นเลยนะครับ นายเนี่ยไม่ได้กินยา กินข้าวพี่ไปแอบดูเดียวบอกไอ้เหี้ยเป็นมารยาทนะ
บิ๊กโจ๊กปฏิเสธนะฮะเรื่องของทนายอนันตชัยฮะที่ออกมาบอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์โน่นนี่นั่นนะ บิ๊กโจ๊กก็ยืนยันว่าทนายอนันตชัยไม่ได้มาทำคดีของตนเอง นะไปทำคดีของลูกน้องแปดคนนะที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาและอยู่ระหว่างการประกันตัวถูกย้ายมาประจำการ นะครับขาดจากตำแหน่งเดิมนะครับโดย ถูกถอดออกจากตำแหน่งเดิมทั้งหมดในขณะที่บิ๊กโจ๊ก นะฮะก็ปรากฏว่า ถูกลดหน้าที่จากเดิมเนี่ยเป็นฝ่าย ที่เกี่ยวข้องกับสืบสวนสอบสวนในคดีต่างๆของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ปรากฏว่า คราวนี้ เหลือเพียงหน้าที่ดูแลด้านความมั่นคงเท่านั้น ซึ่ง ปัญหาของบิ๊กโจ๊กคือเรื่องของบริวารเป็นพิษนะฮะการที่บิ๊กโจ๊กคราวนี้ก็เททนาย นะครับก็คงจะมีบทเรียนจากหลายประการแหละนะถ้าบิ๊กโจ๊กยังไปต่อ นะครับ มีบริวารที่พูดมากนะมีบริวารที่พูดแล้ว เป็นลบกับตัวเองเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็ย่อมจะ โดนเล่นงานนะที่ผ่านมานะฮะเศรษฐาทวีสินได้ตั้งกรรมการสอบสวนกรณีบิ๊กโจ๊กขึ้นมาให้มีผู้ บุคคลนอกนะทั้งหมดสามรายเข้ามาสอบสวนเรื่องนี้ที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กก็เคย โดนแบบนี้มาก่อนนะ แล้วก็ถูก ย้ายจากข้าราชการเป็นข้าราชการพลเรือน นะครับถูกถอด ยศ ถูกถอดให้เป็นข้าราชการพลเรือนไม่ได้เป็นใส่ชุดตำรวจอยู่ปีนึงอ่ะปีกว่าๆนะครับ คราวนี้บิ๊กโจ๊กก็คงรู้ตัวแล้วล่ะนะฮะว่าบริวารเป็นพิษสร้างปัญหาให้กับตัวเอง นะฮะ บิ๊กต่อพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่าปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจบแล้วนะความขัดแย้งก็จบไปแล้วนะที่ผ่านมาเขาก็เป็นคนเรียกให้บิ๊กโจ๊กเข้ามาพบเอง นะครับแล้วก็ happy กันดีนะฮะไม่มีปัญหานะฮะเห็นว่าก็มีการขอโทษขอโพยกันไปก็ทุกอย่างก็น่าจะโอเค นะครับบิ๊กโจ๊กก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเมื่อไป บิ๊กต่อเรียกเข้ามาพบนะฮะแล้วก็มีการไปขอโทษกันนะฮะนั่นก็คงจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น อย่างไรก็ตาม เรื่องภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้นตอมาจากพลเอกประยุทธ์วางยาไว้นะครับเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง แต่ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จนะซึ่งผมบอกไว้แต่แรกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหา นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ นะฮะถ้าปล่อยให้บานปลายก็จะวุ่นวายแต่ตอนนี้ ทั้งสี่เหล่าทัพ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจ ตอนนี้มีความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันแม่นยำในยุทธศาสตร์นะรับรองยืนยันฟันธงนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนทุกคน ชนะแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ลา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  ลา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  ฉันตื่นลืมตาได้เกิดมามีเผ่าพันธุ์ เกิดเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี มีความเข้าใจ ได้เรียนรู้ได้ศึกษา อลิบบาตาก็อากาจงทำดี ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย ฉันเรียนปอนอได้ศึกษา กับโต๊ะครู ท่านสอนให้รู้จุดมุ่งหมายอิสลาม ทำตามแนวทางตามแบบอย่างท่านนบี คิดกันให้ดีสามัคคีกันอีกนิด จริงใจอีกนิดเข้ามาชิดกันสักหน่อย คุยกันบ่อยๆแล้วค่อยๆพัฒนา ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย ฉันรักแผ่นดินแผ่นดินไทยแสนงดงามพระมหากษัตริย์ทรงธรรมทรงความดี ลุ่มตานี ปักใต้รุมมอกกีตองเจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม เจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม ขอสันติสุข สันติภาพทุกๆคน ขอสันติสุข สันติภาพ ทุกๆคน ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีปักใต้รุมมอกกีตอ